วันนี้กลับมาฉันปกติอีกเออกลับมาฉันใช้ได้อีก สี่วันไม่ได้เรื่องนอนไม่ดีฉันไม่ดีอ่อนเพลีย เอาวันนี้กลับมาฉันดี ดีกว่าเดิม นอนใช้ได้ กำลังฟื้นขึ้น ทำตัวเหมือนเดิมทุกอย่าง ยาเกือบทุกชนิดตัวเดิม มันเป็นกับร่างกายมัน เมื่อวานจนจะไม่อยากเดินเลยแข้งขาอ่อนปวกเปียก ไม่รู้ รู้แต่อนิจจัง ร่างกายมันมันเป็นของมันเอง ปฏิบัติต่อมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเกือบทุกอย่าง ตามเวลาเกือบจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ฟื้นขึ้นมาได้ไงไม่รู้ ตอนมันลงไม่รู้ลงไปได้เพราะอะไรไม่รู้ หาสาเหตุไม่เจอรู้แต่อย่างเดียวรู้แต่อนิจจังมัน ไอ้หาสาเหตุจริงจังมันหาไม่เจอ ว่าทำไมมันดีขึ้นมาได้เนี่ย ไม่รู้ อนิจจังมันมันเปลี่ยน อ้าวฉันเริ่มฉันไปแล้วดีแล้วนี่วันนี้เอ๊ะใช้ได้ ไม่ต้องไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรลำบากลำบน ยังไม่อิ่มนะเนี่ย เอาต่อได้อีกนะ เออจริงๆแต่หยุดก่อนพอก่อน เดี๋ยวมันอะไรขึ้นมาอีก อันนี้ยังไม่อิ่มจริงๆวันนี้ ฉันช้าอยู่ ค่อยๆฉันไป กันมันมันจะอาเจียนมาสองวันแล้ว หลังอาหารเนี่ย เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเฮ้ยเว้ยเดี๋ยวก็จะเอาต่อสักนิดหนึ่งพอพอ เอาละ เดี๋ยวมันรวนอีก ไปนอนอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลกรุงเทพตอนนั้น เขาให้อดอาหารไงเขาจะเจาะเลือดเจาะอะไร วันรุ่งขึ้นมา แล้วก็ฉันมื้อเดียวอยู่แล้วใช่ไหม อาหารเช้าเอามาข้าวต้มจานหนึ่งข้าวต้มถ้วยหนึ่ง มีเท่านี้เหรอ งั้นขออีกถ้วยนึง มันกำลังหิวไงกำลังอยากอะ สาดสองถ้วยเออเขายังชั่วหน่อย อืมอันนี้กลับเปลี่ยนไปละเปลี่ยนไปชั้นดีแล้วอ้าวเป็นงั้นไป อนิจจังอนิจจังคำเดียวควรจะดีใจไหมไม่ไม่ควร เวลามันทรุดลงควรจะเสียใจไหมไม่ควรไม่ควรทั้งนั้น ไม่งั้นจะต้องดีใจเสียใจไปตลอด เวลาเวลากับทุกเรื่อง เพราะทุกเรื่องมันมีดีมีไม่ดีนี่ควรจะดีใจไหมเนี่ยเป็นรองอธิบดีเนี่ย เออก็ดีนิดนึงพอแล้วเออไม่ต้องดีมากแล้วเพราะเดี๋ยวเวลามันตกแล้วมันเสียใจมาก ดีใจนิดเดียวพอ ไม่ใช่พระอริยะนะ เอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวมันเจอปัญหาน้ำเข้าไปเนี่ยรองอธิบดีน้ำเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เจอปัญหาน้ำเข้าไปแล้วยิ้มไม่ออกแล้ว ไม่ควรดีใจเสียใจจนเกินไปในระดับเราเราในระดับลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่พระอริยบุคคล ระดับเราเราอย่างนี้ ยับยั้งไว้ ยับยั้งไว้ได้รู้ว่าอนิจจัง มันดีได้เดี๋ยวมันก็เสียได้อยู่ รู้สึกสุขสบายเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นทุกข์ลำบากนะ รู้อยู่งั้น รู้ให้มันแน่ๆ ดีใจแล้วเดี๋ยวเราต้องเสียใจ มันเป็นอื่นไม่ได้เลยเพราะของอันนี้เขาเขาไม่เที่ยง ที่ว่าดีๆอยู่นั่นเดี๋ยวเปลี่ยนไปแป๊บเดียวเปลี่ยนเป็นร้ายเลยแล้วเราก็ต้องตามดีใจเสียใจอยู่อย่างนี้เหรอจิตใจกระเพื่อมขุ่นมัวอยู่อย่างนี้เหรอมันไม่ถูกนะ ถ้าดีละใจแล้วจะไม่เสียใจไม่มีดู ถ้าดีใจกับสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวจะต้องเสียใจกับสิ่งนี้ รู้สึกเป็นสุขกับสิ่งนี้เดี๋ยวจะต้องเป็นทุกข์กับสิ่งนี้ มันไม่เป็นอื่นเลยนะ ของจริงตายตัวอยู่อย่างนั้นดูให้เห็นเถอะ ธรรมชาติ ตามความเป็นจริงไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้ เราหวังจะให้เป็นอื่นมันไม่ได้เลยเราหวังว่ายินดีแล้วจะไม่มียินร้าย มีความสุขกับสิ่งนี้แล้วจะไม่เปลี่ยนเป็นทุกข์ มันฝังอยู่ในหัวใจ มันถึงต้องเสาะแสวงไปเรื่อย ไม่เข็ดไม่หลาบ เพราะไม่เคยรู้จริงๆ ไม่เคยรู้จริงๆเลยว่าเมื่อ สิ่งนี้มีแล้วสิ่งนั้นต้องมี เมื่อมีความยินดีกับสิ่งใดแล้ว เดี๋ยวจะต้องมีความยินร้ายตามมา มีความสุขกับสิ่งใด เดี๋ยวความทุกข์ ตามมาด้วยกัน ดูไปร้อยอย่างจะเห็นทั้งร้อยอย่าง ดูพันครั้งจะเห็นทั้งพันครั้ง จนรู้แน่ๆมันเป็นอย่างนี้แหละ ความจริงเป็นอย่างนี้ ฮะ อ้าวใครเนี่ยกลิ่นใคร ใครปล่อยกลิ่นออกมา อ้าว เฮ้ย ไปหาดมดูสิ ใครปล่อยกลิ่นอะไรมาเนี่ย ยังมา เออ มาหาดู ดูเข้าไปตามที่พระเจ้าท่านชี้ให้เห็น ท่านไม่ได้แต่งตั้งเอาสิ่งเหล่านี้ ท่านชี้ให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้ เพราะความไม่รู้ของเราเอง เราจึง หวัง มีความหวังไปเรื่อย ความสุขเราจะไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย อะไรอะไรของเราจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย หวังไปเรื่อย ท่านชี้บอกไว้นี่อนิจจังนะ ความจริงของเขานะ ไม่ใช่ความจริงตามใจชอบของใคร ใครจะชอบเขาก็อนิจจัง ใครจะไม่ชอบเขาก็อนิจจังอยู่งั้น ใครจะบูชาเขาก็อนิจจังใครจะลบหลู่เขาก็อนิจจังอยู่งั้น ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะไรเลยทั้งนั้นแหละ ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งนั้นคืออนิจจังอย่างเดียว ทุกขัง อนัตตา ไม่เป็นอื่น ไม่ว่าผู้ใดจะมีปฏิกิริยาอย่างไรก็ตาม ยินดีขนาดไหน รังเกียจขนาดไหน มันเปล่าประโยชน์เขาอนิจจังเขาลูกเดียว เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอยู่งั้น ไอ้ตัวผู้ผู้ไม่ได้เรื่องเนี่ยคือผู้นี้เองผู้ไปยินดียินร้าย ผู้ไปหวังเอาสุขเอาทุกข์กับเขาในผู้นี้ผู้นี้ตัวผู้ผิด มีกำลังวังชาดี กินอิ่มนอนหลับแหมมันเอาแล้วมันไป เตลิดเปิดเปิงเลยนะคนเรา เพลิดเพลินหลงระเริง เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยนอนชมนี่มันหงอยหัวใจมันหงอย ไม่ชอบ เหมือนมันตรงกันข้าม สิ่งนี้เขาเป็นอยู่อย่างนี้ร่างกายใครก็เดี๋ยวมีแข็งแรงเดี๋ยวมีอ่อนแอ เดี๋ยวมีธรรมดาเดี๋ยวมีเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาเลยไอ้นี่ผู้นี้ตามยินดียินร้าย ตามพอใจตามไม่พอใจตัวดิ้นรนอยู่ผู้เดียวนะ ยินดีก็ดิ้นรนไปแบบหนึ่งยินร้ายดิ้นรนไปแบบหนึ่ง ผู้นี้ผู้เดียวก่อโทษทุกอย่าง ท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านชี้ให้เห็น เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเธอจะยินดีไหม เธอควรจะยินร้ายไหม ควรจะหวังอะไรไหม เมื่อเห็นด้วยตัวเอง เอ๊ะทำไมล่ะ เหม็นจริงนะนี่เหม็นจริงแล้วเนี่ยเฮ้ย พอแล้วพอแล้ว เออแย่เลย อืมเอาเอาไปไปไปเถอะไป อืมอืม